สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์โหรของพม่า ที่ทำนายทายทักพระเจ้าอลองพญาไว้ค่ะ ว่าอย่ายกทัพมาทำศึกกับอยุธยา ดวงตกหนักมีเกณฑ์ถึงสิ้นชีวิต ซึ่งการทำนายทายทักของพราหมณ์โหราจารย์ฝั่งพม่าเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าแม่นมากค่ะ และเรื่องนี้ของพระเจ้าอลองพญานั้น ถ้ามองกันแบบผิวเผิน ข้อมูลส่วนนี้น่าจะมาจากทางฝั่งไทย แต่เอาเข้าจริงๆค่ะ ข้อมูลเรื่องนี้กลับมาจากทางพงศาวดารพม่าโดยตรง ที่ได้บันทึกไว้ประมาณว่า ฝ่ายเสนาบดีข้าทูลละอองธุลีพระบาท ที่มีสติปัญญาเป็นพราหมณ์โหราจารย์ ได้ปรึกษากันว่า พวกเราทั้งหลายนี้มีพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ชุบเลี้ยงกินข้าวแดงแกงร้อนของท่าน ซึ่งเราจะนิ่งดูอยู่เช่นนี้ไม่ควรแก่การ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงทูลทัดทานฉลองพระเดชพระคุณไว้จึงจะควร ครั้นปรึกษาตกลงกันดังนั้นแล้ว พวกพราหมณ์โหราจารย์จึงพร้อมกันทูลว่า ซึ่งพระเจ้าอลองพญาจะเสด็จยกพยุหโยธาทัพใหญ่ไปตีกรุงศรีอยุธยานั้น ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายมิเต็มใจให้พระองค์เสด็จยกทัพใหญ่ไปตีกรุงศรีอยุธยา เพราะเวลานี้พระเคราะห์ของพระองค์ยังร้ายอยู่ และบรรดาพวกพราหมณ์โหราจารย์เหล่านี้ก็กล่าวเหตุผลค่ะ ว่าทิศที่พระองค์จะยกไปนั้น ก็เป็นกาลกินีแก่วันประสูติของพระองค์ อีกทั้งอัศนีบาทก็ตกเป็นตัวอักษร 13 ข้อนั้น เป็นนิมิตอันร้ายที่สุด ถ้าพระองค์ไม่ทรงเชื่อ ยกทัพไปครั้งนี้ พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เกรงว่าพระองค์จะมีอันตรายเป็นแน่ด้วยนิมิตครั้งนี้เหมือนกับนิมิตพระเจ้าญองยานในอดีตที่เมื่อพระองค์พระชนม์ 46 ปี พระองค์เสด็จยกกองทัพไปตีเมืองเชียงหนี พระองค์ทรงพระประชวรถึงกับสวรรคต พระเจ้าญองยานประสูติวันศุกร์ พระองค์ก็ประสูติวันศุกร์เหมือนกันเช่นนี้ ขอพระองค์ทรงงดไว้ก่อนเถิด อย่าทรงยกกองทัพไปตีกรุงศรีอยุธยาเลย พวกขุนนางข้าราชการทูลทัดทานสักเท่าใดเท่าใดก็ไม่ทรงเชื่อค่ะพระเจ้าอลองพญาก็รวมกำลังไพร่พลไปตีกรุงศรีอยุธยาอยู่ดี บางทีแอดมินว่าพระองค์อาจจะทรงเล็งเห็นความพร้อมหลายอย่าง ในการยกทัพไปครั้งนี้ค่ะ ว่าพระองค์อาจจะได้รับชัยชนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทัพของทางฝั่งพม่าในช่วงนั้น ถือว่าฟอร์มดีค่ะ เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก กว่าจะสามารถรวมแผ่นดินได้ และมาถึงจุดนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าถึงจุดสูงสุดของรัชกาลพระเจ้าอลองพญาแล้วล่ะค่ะซึ่งสวนทางกับทางฝั่งของอยุธยา ที่นอกจากไม่ได้ออกศึกใหญ่ๆมานานแล้ว บ้านเมืองก็ยังผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน เกิดความวุ่นวายพอสมควรค่ะ ด้วยเหตุนี้หากไม่ฉวยโอกาสไปตีอยุธยาในวันนี้ ปล่อยไปวันข้างหน้าก็อาจจะตีได้ยากขึ้น ซึ่งถ้าถามว่าพระเจ้าอลองพญาตัดสินใจถูกไหม ก็ต้องบอกว่าท่านตัดสินใจผิดค่ะ เพราะเป็นไปดังคำของพวกพราหมณ์โหราจารย์จริงๆ พระเจ้าอลองพญานั้นจะต้องเอาพระชนชีพของพระองค์มาสังเวยในแดนสยาม ดังคำที่พราหมณ์โหราจารย์นั้นได้ทำนายทายทักเอาไว้ เพราะในทุกบันทึกค่ะ กล่าวถึงฉากสุดท้ายของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ว่า ได้มาสวรรคตในศึกที่ยกมาตีกรุงศรีอยุธยานี้จริงๆ เริ่มจากในพงศาวดารพม่าค่ะ ที่ได้ระบุว่าในช่วงที่กองทัพพม่าปิดล้อมกรุงศรีอยุธยา อยุธยาได้ส่งทูตมาเจรจาสงบศึก หลังจากทูตกลับไปราว10 วันเศษ พระเจ้าอลองพญาก็ทรงเริ่มพระประชวร พระราชโอรสสิริธรรมราชา และมังค้องนรธา ปลัดทัพหลวง ต่างทูลขอให้ถอยทัพกลับ เพราะเห็นว่าพระเจ้าอลองพญาทรงพระประชวรอยู่ และการเข้าตีกรุงศรีอยุธยาทำได้ลำบาก เนื่องจากชัยภูมิเป็นต่อ ทหารก็เจ็บป่วยมาก จึงขอให้รอจนสิ้นฤดูฝน แล้วค่อยยกทัพกลับมาใหม่ ฝ่ายพระเจ้าอลองพญาทรงเห็นว่าพระอาการประชวรของพระองค์หนักอยู่ จึงทรงเห็นชอบตามคำกราบบังคมทูล แล้วมีพระราชโองการให้ถอยทัพ กองทัพของพระเจ้าอลองพญาก็ได้เสด็จถอยทัพมาจากกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงตำบลบ้านดินยาวา แขวงเมืองเมาะตะมะ รวม 24 ตำบล ครั้นพระองค์เสด็จถึงตำบลนั้น พระองค์ก็เสด็จสวรรคตในงานเขียนประวัติศาสตร์ของพม่า คือ A History of Burma ของหม่องทินอ่อง นักประวัติศาสตร์ได้ระบุสาเหตุการสวรรคตของพระเจ้าอลองพญา โดยอ้างจากหลักฐานพม่า ซึ่งยืนยันว่าทรงพระประชวรด้วยโรคบิด หมายถึงอาการท้องเสียอย่างรุนแรง ที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อ อาการที่มักพบคือมีอาการท้องเสีย ถ่ายอุจจาระบ่อย เมื่อถ่ายอุจจาระจะมีมูกหรือมีมูกเลือดออกมาด้วย โดยอาจรุนแรงจนเกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ หากมีการติดเชื้อโรคเข้าไปในกระแสเลือด จนเกิดภาวะโลหิตเป็นพิษ หรือลำไส้ใหญ่มีอาการอักเสบอย่างรุนแรง ทำให้สูญเสียน้ำอย่างมาก ในส่วนหลักฐานที่เก่าอีกชิ้นหนึ่ง ที่กล่าวถึงสาเหตุการสวรรคตของพระเจ้าอลองพญา ซึ่งเป็นคำให้การชาวอังวะ ซึ่งเป็นจดหมายเหตุประวัติศาสตร์พม่า ตั้งแต่สมัยปลายราชวงศ์ตองอูยุคฟื้นฟู จนถึงราชวงศ์คองบองตอนต้น ที่ราชสำนักกรุงรัตนโกสินทร์เรียบเรียงขึ้นจากคำให้การของอภัยกามณี หรือทาปรกามณี เจ้าเมืองเชียงแสน ชาวพม่าที่ถูกจับเป็นเชลยจากเมืองเชียงราย ในปีพุทธศักราช 2331 แล้วถูกส่งตัวลงมาถวายที่กรุงเทพ แล้วจำคุกไว้ คำให้การของชาวอังวะ ได้บรรยายถึงการสวรรคตของพระเจ้าอลองพญาไว้ว่า เป็นวัณโรคสำหรับบุรุษค่ะ โดยพระเจ้าอลองพญาถอยทัพกลับไปทางระแหง แต่จากบ้านระแหงไปทัพอังวะยกไปถึงปลายด่าน พระเจ้าอลองพญาก็สวรรคต มังระผู้เป็นราชบุตรเอาศพพระเจ้าอลองพญาผู้เป็นบิดาใส่วอหามไปถึงเมืองมุกโซโบ แต่ณเดือน6ข้างขึ้นแล้วให้เอาจันแดงจันขาวทำฟืนเผาแล้วสูบเอาน้ำกุหลาบดับเพลิงเสร็จแล้วก็เก็บอัฐิพระเจ้าอลองพญาใส่หม้อใหม่ปิดทองเอาไปทิ้งเสียกลางน้ำส่วนในบันทึกของทางฝั่งไทยเราก็มีตั้งแต่พระเจ้าอลองพญาประชวรจนเสด็จสวรรคตไปจนถึงต้องปืนใหญ่บาดเจ็บสาหัสค่ะและในอีกบันทึกบางส่วนก็บอกว่าโดนสะเก็ดปืนใหญ่ที่แตกกระเด็นใส่จนบาดเจ็บสาหัสจึงถอยทัพกลับแต่ก็สวรรคตระหว่างทางซึ่งบันทึกที่พูดถึงศึกอลองพญาและบอกถึงจุดจบของพระเจ้าอลองพญานั้นก็มีอยู่หลายบันทึกค่ะและจะกล่าวตรงกันเรื่องหนึ่งคือท่านได้ประชวรด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งซึ่งแต่ละบันทึกก็กล่าวไว้ไม่เหมือนกันแต่โดยรวมคือท่านยกทัพกลับแล้วไปสวรรคตระหว่างทางนั่นเองค่ะก็เป็นนั้นว่าหมอดูพราหมณ์โหราจารย์ของทางฝั่งพม่าไทยแม่นมากๆค่ะซึ่งถ้าเราศึกษาเรื่องพม่าสมัยโบราณก็จะเห็นกรณีตัวอย่างที่บรรดาเหล่าคนชั้นสูงในพม่าไม่เชื่อหมอดูโหราจารย์พวกนี้แล้วก็มีอันเป็นไปหรือประสบเคราะห์กรรมไม่ดีอยู่หลายต่อหลายคนเช่นที่ดังๆหรือเป็นที่รู้จักก็คือกรณีพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดีที่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในช่วงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็จะเห็นได้ว่ามีการพูดถึงพระเคราะห์และดวงพระชะตาที่ไม่ดีแต่สุดท้ายด้วยความจำเป็นที่ต้องทำตามรับสั่งของพระเจ้านันทบุเรงพระมหาอุปราชาจึงต้องยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาและสุดท้ายก็สิ้นพระชนในการทำยุทธหัตถีนั่นเองค่ะแอดมินขอเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนะคะถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายในพม่าหลังจากพระเจ้าอลองพญาสวรรคตพงศาวดารไทยก็เล่าว่าแมงละแมงข่องซึ่งเป็นกองหลังมีใจกำเริบคิดการกบฏค่ะรีบเดินทัพไปโดยด่วนจนถึงเมืองอังวะแล้วก็ให้กวาดผู้คนเสบียงอาหารเข้าไว้ในเมืองจัดแจงการรักษาเมืองตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ไปเฝ้ามังลอกและมังระราชบุตรที่เมืองรัตนสิงห์ส่วนมังลอกซึ่งอยู่รักษาเมืองรัตนสิงห์เมื่อรู้ว่าพวกมอญกลับเป็นกบฏจึงให้จับมอญฆ่าเสียเป็นอันมากพวกมอญก็หนีแตกกระเจิงกันไปพอมังระผู้เป็นพระอนุชาเดินทางไปถึงเมืองจึงทูลแก่มังลอกว่ามอญไม่ได้เป็นกบฏแต่บัดนี้แมงละแมงข่องซึ่งเป็นกองหลังนั้นคิดกบฏยกทัพรีบมาชิงเมืองอังวะก่อนแล้วปักหลักตั้งมั่นอยู่มังลอกได้ทราบก็ตกพระทัยค่ะเพราะแมงละแมงข่องนั้นเชี่ยวชาญการรบเป็นยิ่งนักการจะไปจับตัวมาได้นั้นก็ยากยิ่งจึงให้ปรึกษาโหรหาคนมาปราบแมงละแมงข่องให้มีชัยชนะให้จงได้โหรก็ทูลว่าชนชาติพม่าหากจะไปรบด้วยกับแมงละแมงข่องก็คงจะไม่ได้มีชัยชนะแน่ๆจะต้องได้คนชาติมอญรูปพรรณสันฐานอย่างนี้อย่างนี้โหรก็ได้ชี้แจงลักษณะไปค่ะว่าให้คนมอญลักษณะนี้ไปรบจึงจะมีชัยชนะแมงละแมงข่องมังลอกกับมังระจึงให้หาคนมอญตามลักษณะที่โหรอธิบายลักษณะมาจนได้มอญชื่อหยั่งมิที่ตรงลักษณะดังกล่าวแต่หยั่งมิเนี่ยนะคะด้วยความที่ตัวเองเป็นมอญก็ยังไม่ไว้ใจ กลัวพม่าจะทำร้ายค่ะ เลยไปซ่อนตัวอยู่ในเรือนชาวบ้านพม่า พวกข้าหลวงพม่าก็เจรจาเล้าโลม ให้หายกลัว แล้วนำตัวเข้ามาถวาย มังลอกกับมังระก็ตรัสปลอบโยนหยั่งมิค่ะ ว่าเราไม่ฆ่าท่านดอก ท่านอย่ากลัวเราเลย จงรับอาสาเราไปรบแมงละแมงข่อง แล้วจับตัวมาให้ได้ หลังจากนั้นสถานการณ์ของพม่าก็ยังไม่สงบ ยังคงวุ่นวายอยู่ค่ะ ก่อนจะรวมแผ่นดินได้อีกครั้ง โอเคค่ะ วันนี้แอดมินก็มาเล่าเรื่องมุมแปลกๆ ในการทำศึกอลองพญาครั้งนี้ ที่ในที่สุดแล้ว พระเจ้าอลองพญาไม่เชื่อพราหมณ์โหราจารย์ หรือพวกสายมูเตลูของทางฝั่งพม่า ยังดื้อดึงยกทัพมาตีอยุธยา จนทำให้พระองค์ต้องเจอกับภัยอันตรายถึงชีวิตในที่สุด แต่ถึงกระนั้นก็เป็นการปูทางให้มังระราชบุตรได้มาเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของอยุธยา เพื่อปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำศึกครั้งต่อไป จนสามารถหักเอากรุงศรีอยุธยามาได้ในที่สุดค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ